वक्रतुण्ड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ।
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับโบกัสซุปตานะคะ อยู่ในช่วงของโบกัสรีวิวเราจะมาสักลายมือค่ะแม่คือเรื่องคือจริงๆหนูอยากได้เงินก้อนใหญ่ งานก้อนใหญ่
จากเรื่องงานนะ
แล้วก็ คือจริงๆถ้าเรามีงานก้อนใหญ่มีเงินก้อนใหญ่หนูว่ามันจะช่วยได้หมด
ได้แบบงงๆนะ
วันนี้ถ้าหนูสำเร็จอะหนูจะออกมาช่วยคนนะ
โอเค แม่อยากช่วยลูกให้ให้ดีขึ้นนะ
ความรักอะไรเงี้ยตอนนี้คุณผู้ชมค่ะเราอยู่กับคุณแม่วีนั่นเองค่ะนะคะแล้วก็สักลายมือเศรษฐีบารมีเท้ามหาพรหมนั่นเองค่ะนะคะก็จริงๆพุ่งตรงนะวันนี้เจอแม่วีนะ
พุทโธ งงง
ไม่เกินครึ่งชั่วโมงอะอย่างนี้ดีกว่า
อืม
นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีบุญสัมพันธ์ในบางอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มันก็ต้องเกิดขึ้น
อืม
ในสิ่งที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เราเจอที่ไหนจำได้ไหมคะ
เจอกันหน้าห้องน้ำคุณผู้ชมงงแม่แม่
งงแม่ งงมากแม่เออ
อืม <laughs> นั่นไงคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะแล้วแม่บอกเลยว่าหลังจากที่เราลงยาชาเนี่ยมันมันไม่เจ็บ
บอกบอกท่านผู้ชมนะว่าเจ็บหรือเปล่า
ค่ะ ไม่เจ็บอ่ะเดี๋ยวถ่ายสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเธอฝากกด stop ทีนะ
เข็ม เข็ม เข็มเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะเป็นเข็มใหม่ทุกอัน
อ่าแม่อธิบายให้คุณผู้ชมได้ดูหน่อยดีกว่าว่าวันนี้แม่ใช้สีอะไรแล้วก็เวลาสักแล้วเนี่ยสีมันจะอยู่กับเรามันจะมีผลต่อผิวหนังอะไรอย่างนี้ไหมดีกว่าอ่ะอย่างนี้
ไม่มีค่ะอ่าโอเค
ความรู้สักนิดนึงก่อน
อ่ะ หนูเอามือขึ้นก่อนลูก
ค่ะ
เอามือขึ้นก่อน เอามือขึ้นก่อน
ค่ะอ่านี้เลยนะคะ
โอเค จ้า
วันนี้เรามีการฆ่าเชื้อแล้วก็ทำความสะอาดอะไรหมดแล้วนั่นเองค่ะนะคะแล้วก็
อืม
เรื่องสีที่ใช้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยค่ะ เพราะเราล้างแอลกอฮอล์
อืม
นะคะ แล้วก็เข็มอ่ะเราเปลี่ยนทุกอัน
อ่า
นะคะ แล้วก็
นี่คือสิ่งที่สำคัญเลย
สำคัญ แล้วก็แหวนที่เราใช้เนี่ย แหวนที่เราใช้เอ่อทำสีเนี่ยก็เปลี่ยน
ค่ะ อืม
รวมทั้งถุงมือนี่ด้วย
อ่า
นะคะ คนต่อคนต่อคู่
ค่ะ
อ่าเข็มหนึ่งคนต่อ ต่อหนึ่งเล่ม
คือคือใครมาสักกับกับแม่บีเนี่ยคือไม่ได้จำกัดเส้นอยู่ที่ว่าในดวงของเขาที่เขาต้องการเขาขาดอะไรแม่ก็จะปรับในสิ่งที่เขาขาดทั้งหมดเลย
เขาขาดอะไร ล่ะ ถูกต้อง
อาจจะไม่เหมือนคนอื่นบางคนสัก
อืม
สามเส้นสี่เส้นเก้าร้อยเส้นอะไรเงี้ยแล้วแต่แต่แม่คือสักตามจำนวนในสิ่งที่คุณต้องการว่าวันนี้หน้าดวงคุณเนี่ยคุณต้องการเรื่องเงินเรื่องงานก้อนใหญ่หรือคุณต้องการความรักหรือคุณต้องการสุขภาพคุณคุยกับแม่วีเลยคุณผู้ชมค่ะนะคะเพราะว่าแม่วีก็จะเป็นเขาเรียกว่าใช้ศาสตร์ของเส้นลายมือในการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณผู้ชมศาสตร์นี้มันมีมาตั้งแต่โบราณ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะนะคะเดี๋ยว
อันไหนดี อันไหนดีอยู่แล้วเราไม่ยุ่ง
ค่ะอ่า
นะแต่อันไหนที่ไม่ดีเราก็ต้องเพิ่มให้เขา หรือเขาขาดเราก็ต้องเพิ่มให้เขา
ค่ะ ค่ะ
อย่างจริงๆตรงเนี้ยชีวิตตัวเองอะดีอยู่แล้ว
อืม
ดีอยู่แล้วนะคะ แล้วตัวเองมีคนมีเงินอยู่แล้วนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตนใช้ได้เลย ไปไหนใครๆก็รัก พูดง่ายๆ เส้นนี้แม่ไม่ยุ่งโอเคแม่ขอเอาเส้นนี้เฮงเฮงปังปังเงินเงินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เงินแม่จะเพิ่มจากเงินนี่แหละ
อ่าอะไรคนถามว่าเวลาสักเส้นลายมือเนี่ยเจ็บไหมพุ่งตรงเลยนะ ไม่เจ็บเลยค่ะนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวตอนนี้แม่กำลังจะปรับดวงให้นั่นเองค่ะนะคะ อ่าลองดูเลยคุณผู้ชม
แม่มันจะติดนานไหมคะ
ก็นานนะคะก็สองสามวันก็จะหลุดแต่การที่เราสักลายมือนั้นมันยังคงอยู่
อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้คนหนึ่งเวลาสักกับแม่มันอยู่ได้นานแค่ไหนหรือว่าต้องมาย้ำใหม่อยู่ตลอดไปเลย
อยู่ตลอดไป ใช่ค่ะทำดีคิดดีทำดีแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศล
อ๋อ ค่ะ ค่ะ หลังจากนี้ไปก็คือเดี๋ยวพอหลังวันพระใหญ่หนูก็จะกินจะงดเนื้อสัตว์ให้หลังจากที่หนูมาปรับ
เอ่อ
ค่ะวันนี้เราอยู่กับแม่วีนะคะแม่วีสักลายมือเศรษฐีบารมีเท้ามหาพรหมแม่วีขออนุญาตแนะนำตัวกับแฟนๆที่ติดตามช่องโบกัสซุปตาหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะดิฉันนะคะชื่อดรสมาวีจันอารีนะคะหรือเขาเรียกว่าอาจารย์วีถ้าเป็นอาจารย์ที่เคยสอนดูดวงเขาจะเก็บจะเขาเรียกว่าอาจารย์วีชี้ชัดค่ะต้องต้องถามต้องถามน้องโบกัสว่าที่ที่ที่เมื่อกี้ผ่านไปโอเคไหมคะชัด
ค่ะ โอเคค่ะ
ชี้ชัดจัดจัดเต็มเลยไหมคะ
ชี้ชัดจัดเต็มค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
อ่าแม่วีพูดถึงศาสตร์สักลายมือเศรษฐีของแม่วีเป็นยังไงคะ
การสักลายมือเศรษฐีเนี่ยโดยคือศาสตร์ของแต่ละศาสตร์หรือของหมอแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
คือของแม่เนี่ยจะขอขอดูก่อนขอดูลายมือก่อนแล้ววิเคราะห์ลายมือก่อนว่าลายมือเนี่ยเป็นยังไงขาดอะไรและตรงไหนซึ่งแต่ละคนเนี่ยที่มาวันในวันนี้จะรู้เลยว่าไม่ได้บอกอะไรแม่เลยแม้แต่เรื่องเดียว
อืม อืม
นะแล้วเสร็จแล้วเราก็คุยกันไปคุยกันไปแล้วสิ่งที่ขาดเราก็เติมในสิ่งนั้นสิ่งที่มีอยู่แล้วเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาอยากเพิ่มอะไรนะคะความรัก
อืม อืม
อยากเพิ่มการเงินอย่างน้องเนี่ยเขาอยากเพิ่มอยากไปเมืองนอกเราก็ทำเส้นเมืองนอกให้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะได้ไปหรือไม่
อืม อืม
นะคะแล้วการการที่เราสักในเนี้ยเออเรามีครูบาอาจารย์ ไม่ใช่แบบเราจะสักไปเรื่อยเปื่อยก็มีเอ่อมีคาถามีเวลาที่เราเสร็จแล้วเราก็จะกำกับแล้วก็เพราะเรามีครูบาอาจารย์กำกับปิดทองให้เรียบร้อยแล้วขอให้เขาสมหวังทุกอย่างทุกประการตามที่เขาเอ่อตามที่เขาปรารถนาค่ะ
ค่ะ อ่ะสุดท้าย
ค่ะ
ถ้าใครสนใจในเรื่องของการสักลายมือเศรษฐีอยากมาหาแม่วี
ค่ะ ค่ะ
มาได้ที่ไหนติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
มามาที่ร้านสยามเศรษฐีนะคะก่อนถึงทางเข้าเซ็นทรัลเวสเกตแค่ร้อยเมตรนะคะเข้าเลี้ยวเข้ามาเลยหรือว่าปักหมุดไปเลยสยามเศรษฐีในใน Google Map เนี่ยขึ้นเลยค่ะ ขึ้นเลยแล้วก็เข้ามานัดมาโทรมาตามเบอร์ใน Google ก็มี หรือเอ่อหาเบอร์ไม่เจอบอกเบอร์ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม เก้า เก้า ห้า หนึ่ง หก โทรหาอาจารย์วีได้เลยค่ะ นัดได้เลยแล้วบอกมาแล้วว่ามาจากโบกัส
ค่ะ
แม่คิดราคาพิเศษให้
โอเคค่ะ
แล้วก็มีของแถมของแถมอันนี้เลย นี่ ไอ้ไข่มหาเจดีย์รุ่นนะคะมหาเจดีย์ทั้งหมดในนี้มี แปด ชิ้น มีผ้ายันต์ห้าชิ้น และมีเนื้อผงอีกสามชิ้นนะคะ คุ้มมาก แค่มาสักแล้วได้ของดี คุ้มมากจริงๆ รวยรวยเออแม่ขอบอกคำว่า ถ้าต้องการสักลายมือเศรษฐีต้องไปที่ไหนคะ ต้องไปที่สยามเศรษฐีโดยแม่วีสิคะ
แม่วีค่ะ สยามเศรษฐี โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์ค่ะนี่หลังจากที่เราสักลายมือเสร็จแล้วอย่างที่เราบอกไปว่ายังมีอาจารย์อาจารย์อาจารย์แพทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อาจารย์แพทนี่เป็นศาสตร์เกี่ยวกับอะไรนะคะอาจารย์แพท
อ๋ออาจารย์แพทเป็นศาสตร์ลูกแก้วค่ะ
ไปถึงว่าถ้าใครแบบอยากดูดวง
อืม
อาจารย์แพทฝากหน่อยละกันว่าถ้าใครอยากดูดวงกับอาจารย์แพทนี่เป็นยังไงนะคะ
ค่ะ ก็ถ้าจะอยากมาดูดวงกับอาจารย์แพทก็เชิญมาที่สยามเศรษฐีได้นะคะเพราะว่าอาจารย์แพทใช้ศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าอายคุปต์ค่ะนะคะเป็นศาสตร์เอกลักษณ์ของอาจารย์แพทเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
หรือถ้าเกิดใครอยากจะแบบติดตามทางสื่อโซเชียลนะคะก็มี channel ของ YouTube ค่ะ Magic Marbles Tarot นะคะก็ by อาจารย์แพทค่ะนะคะ
ก็สามารถไปติดตามอาจารย์แพทได้นะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี่ไงคุณผู้ชมค่ะอาจารย์ลูกแก้วนี่ไง
ใช่ค่ะอันนี้เป็นลูกแก้วทั้งหมดหกสิบห้าลูกนะคะ
คุณผู้ชมนี่ไง ก็ตามพื้นดวงเลยเนาะ
เป็นเทพทั้งหมดหกสิบห้าองค์ค่ะเป็นรวมเป็นอียิปต์กรีกแล้วก็โรมัน
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
หนึ่งอาจารย์นะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้อาจารย์อะไรนะคะ
อาจารย์นุชค่ะ
อาจารย์นุชเป็นศาสตร์ดูอะไรเกี่ยวกับ
ศาสตร์ไพ่ยิปซีทาโร่เปิดกรรมนะคะ
ค่ะ
และติดตามอาจารย์ได้ที่หน้าเพจนะคะ อาจารย์นุชเปิดกรรมได้ แล้วก็ถ้าอยากเจออาจารย์หรืออยากพบกันนะคะ ก็มาที่สยามเศรษฐีได้นะคะ ที่เวสเกตอยู่ข้าง เทวาลัยเทพพิฆเนศ โรงพยาบาลใหญ่นะคะ
ค่ะ
มาพบกันได้ และจะมีสักลายมือเศรษฐีมีหลายศาสตร์นะคะ แล้วก็อีกอาจารย์ท่านหนึ่งก็คือ พอดีวันนี้ท่านไม่อยู่นะคะอาจารย์ธนากรนะคะสำหรับศาสตร์ยูเนียนนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะก็ใครอยากดูดวงอะไรยังไงก็สามารถมาที่นี่ได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ